สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะเราจะมาตกปลากันหากับข้าวไปกินทำเมนูวันนี้นะครับผมเราจะเดิน บ่อนี้ ตกไม่ได้เลย แข็งเลยเป็นน้ำแข็งอันนี้เห็นเห็นนี่ มันแข็งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความ หนาของน้ำแข็งมันกี่เซน นี่นะ อ้าว หนาโคตรโอเควันนี้ผมจะใช้ ตอนนี้นะ รสสตรอเบอรี่ เขาเรียกว่า Power Bite แกะออกมานะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็ทำ เป็นวงกลมแบ่งมาสองอัน อย่างนี้นะครับ ตอนนี้หนาวมากเลย โคตรหนาวอย่างนี้สองอันนะครับเป็นวงกลมอย่างนี้ โอเค โอเค แล้วก็เอาขอเบ็ดนะครับ เห็นไหม ขอเบ็ด ประมาณนี้ เอามาประกบกันอย่างนี้ แล้วก็ ใส่อย่างนี้นะ แล้วก็บี้บี้ไปให้มันแบบประมาณนี้ครับ เห็นไหม พอลงน้ำแล้วมันจะหมุน มันจะหมุนแบบนี้ อย่างนี้ปลากินดี โอเคนะเรามาลองดู ปล่อยไว้สัก สิบนาทีถ้าไม่ได้ผมจะเปลี่ยนเหยื่อ ลองดูนะครับ ได้แล้วครับ ตัวใหญ่ ก็โอเคนะไซส์นี้ เดี๋ยวเราไปหากันใหม่ รออีกสิบนาทีผมจะเอาอีกตัวหนึ่งให้ได้ โอเคครับผม โอเคครับ สิบนาทีแล้วเหมือนเหมือนจะได้ปลาอีกแล้วครับผมได้แล้วครับได้แล้วครับ เมื่อกี้ว่าผมว่าผมจะเอามันขึ้นมา ว่ามัน คิดว่ามันไม่ติดปลา ตอนนี้ได้อีกตัวแล้วครับผม ได้แล้วโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหใจเย็นนะครับใจเย็นจะรีบไปไหน รอให้มันเหนื่อยก่อนนะครับ รอถึงดึง ขึ้นมา โอ้โห สู้นะสู้นะ มา มาเลย ได้แล้วครับตัวที่สองตัวที่สอง ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เห็นนะครับ เบลเลอร์เลย นี่ครับตัวที่สาม โอเคครับผมวันนี้ตอนนี้โคตรหนาวมากเลยวันนี้ได้แค่สามตัวนะก็ถือว่าโอเคลบห้าองศาเกือบสามชั่วโมงแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วหนาวมือแข็งปากแข็งหมดเลยพูดไม่ชัดเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปทำเมนูปลากันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับปลาที่ผมไปตกมาวันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆปลาอบครับผมติดตามชมได้เลยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ใหญ่กว่าตัดหัวออกเอาหางออกเอาเครื่องในออกนะครับตอนนี้ก็ตัดหัวตัดหาง เอาเครื่องในออกมาแล้วนะครับผมจะมาแบ่งครึ่งเป็นสอง สองชิ้นนะ ประมาณนี้นะครับเครื่องที่เราต้องใช้ก็คือตะไคร้แล้วก็ต้นของสะระแหน่นะเราจะมาหั่นตะไคร้กันนะครับ หั่นไปประมาณนี้นะ ต้นโหระพา เรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับเกลือแล้วก็ รสดีแค่นี้ครับ ง่ายๆตอนนี้เราก็เอาปลามาโรยเกลือนะครับวางไว้ข้างบนนี้ เราก็เอาเกลือ โรยลงไปนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยรสดีนะ โรยไปข้างใน ตัวปลาด้วยจะได้มีรสชาตินะครับผม แล้วเราก็ กลับด้านนะทำอีกฝั่งเหมือนกัน ทำเหมือนกันครับง่ายๆโรยเกลือ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับ ตอนนี้เราจะเอาตะไคร้กับ ต้นโหระพา ยัดใส่ลงไปในตัวปลานะครับมันจะได้มีกลิ่นหอม วันนี้มีไข่ปลาด้วยครับ ลืม เอาใส่วางไว้อย่างนี้แล้วกัน นี่นะไข่ปลา เดี๋ยวจะเอาเกลือกับรสดีโรยสักนิดนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อม ที่จะเอา เข้าเตาอบแล้วนะ อบประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม สองร้อย องศานะ โอเคครับผม ระหว่างเรารอปลาสุกหรือว่าอบเสร็จนะครับ เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องปรุงของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ พริก รากผักชี มะนาว กระเทียม ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาหั่นรากผักชีก่อนนะครับ แล้วก็กระเทียม ประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะไปตำกันนะ ของที่เราหั่นไว้นะ เอามาตำ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไป น้ำตาล แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ตำให้มันเข้ากัน ให้มันแหลกนะครับผม โอเคครับผม ผมว่าได้ที่ละ มันแบบเหนียวๆอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็บีบมะนาวใส่แล้วก็น้ำปลาใส่นะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะมาหั่นมะนาวใส่นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนสักสามลูกนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วเราก็ลองดูว่ารสชาติมันได้หรือยัง หืม สุดยอด อร่อยสุดๆ โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ